ผู้โชคดีที่ได้รับทอง 50 สตางค์นะคะ
ถ้าอยากโชคดีอย่างผมก็ส่ง SMS มาครับที่ 4535885 ครับที่ช่อง 8 ทีวีพูดได้ครับ ช่อง 8 แจกจริงครับผม
อยากจะเชิญชวนสมาชิกสระบุรีเคเบิลทีวีให้มาชมช่อง 8 นะครับ ช่อง 8 เนี่ยนอกจากจะเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจให้ทั้งความบันเทิง สาระความรู้ และยังแจกโชคให้กับสมาชิกที่รับชมอีกด้วย ช่อง 8 เขาแจกจริงครับ
การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของหน้าจอทีวีของกูรูจีดร.มายนั้นมีความหมายอย่างยิ่ง และแน่นอนรายการนี้เป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่จะส่งเสริมเรื่องของกำลังใจ การปลุกพลังชีวิตให้มีกำลังใจโดยการโอบกอด
โหลดเพลงรอสายกนิชาได้ง่ายทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac True เพียงแค่คุณกดดอกจัน 123 103 399 93 กำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 เก่ง รวยเฮงสมบูรณ์ เครื่องรางมงคลแห่งปีเนื่องในวันไหว้ครูกูรูปุริมา 2013 จัดทำโดยกูรูจีดร.มายกำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 นี้ปลุกเสกข้ามปีในพิธีเข้มแบบฮินดูโบราณ มาตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 ครบ 12 เดือนเสก 7 วาระ จัดสร้างด้วยทองเหลืองรมดำแบบโบราณ ปลุกเสกอย่างเข้มขลังที่เมืองชิมลาประเทศอินเดีย โดยคณะพราหมณ์เรืองเวทเครื่องรางนำโชค ดึงดูดสรรพสิ่งมงคลเข้ามาสู่ชีวิตเมื่อสวมใส่ติดตัว เสมือนมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งการงาน การเรียน ความรัก การเงิน ครอบครัว ธุรกิจการค้าประกอบกิจการใดๆ จะราบรื่นมีแต่กำไร ไม่ขาดทุน กำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 จัดสร้างจำนวนจำกัดเป็น limited นานทีปีหน ถึงจะมีการสร้างเครื่องรางมงคลกำไลครูบาอาจารย์ปลุกเสกข้ามปีเช่นนี้ สนใจสั่งเช่าบูชาทำบุญได้ในราคาวงละ 599 บาท ท่านจะได้รับแจกบทสวดมันตรามหาบำบัด บูชาพร้อมรูปถ่ายเข้มขลังของมหาเทพ องค์ประธานของมูลนิธิโอมเทวไลยและรูปถ่ายกูรูจีดร.มายพร้อมลายเซ็นกำกับทุกชิ้น กำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 สั่งจองได้ทางช่อง 8 ทีวีพูดได้แต่เพียงแห่งเดียว รีบด่วนเพราะมีจำนวนจำกัดเพียง 5,000 วงเท่านั้น สนใจสอบถามและสั่งจองได้ที่ 0898761129
नमो नमः श्री सिद्धिविनायक।
ข่าวดีทารอตคาเฟ่ร้านกาแฟบำบัดระดับ world class แห่งแรกในประเทศไทย พร้อมเปิดให้บริการคุณแล้ว ทุกวันตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เราพร้อมให้คุณได้สัมผัส ดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟชั้นเลิศ ต้อนรับแขกสำคัญคนพิเศษทุกท่าน ด้วยห้องรับรองพิเศษ VIP Tarot Fortune Lounge พบกับศาสตร์แห่งการพยากรณ์บำบัดด้วยไพ่ยิปซีสัมผัสญาณหนึ่งเดียวของเมืองไทยกับดร.มายตัวจริงเสียงจริงได้ทุกวันที่นี่ทารอตคาเฟ่มุมสบายๆในทุกๆวัน ด้วยบรรยากาศแบบ cozy ที่หรูหรา และมุมเท่ๆ นั่งผ่อนคลายสบายๆ เคล้าเสียงเพลงสไตล์บอลิวูดและ chill out music ที่นี่ มีมุมสบายๆ ให้คุณได้นัดคุยงาน หรือนัดสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือนั่งคิดงาน เคลียร์งาน เล่นอินเทอร์เน็ต ฟรี Wi-Fi สะดวกสบายด้วยชีวิตไลฟ์สไตล์ สบายๆ ในทุกวัน ที่แทรอตคาเฟ่ร้านกาแฟบำบัดแห่งแรกของเมืองไทย เลยสี่แยกลาดปลาเค้าบนถนนเกษตรนวมินทร์ปากซอยประเสริฐมนูกิจ 11 สำรองที่นั่งโทร 02 570 7000 หรือ 083 000 0833
กูรูจีด็อกเตอร์ไมล์เราคือผู้ผลิตเจ้าแรกในเมืองไทย ลิขสิทธิ์เฉพาะกูรูจีด็อกเตอร์ไมล์ราดูที่ทารอตคาเฟ่ที่เดียวในเมืองไทยนะครับ สนใจ บูชา ขนมลาดูเพื่อนำไปถวายขอพรบูชาสักการะหรืออธิษฐานจิตขอความสำเร็จทุกๆโครงการก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ ทารอตคาเฟ่ 025707000 ครับ
ॐ गं गणपतये नमः। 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 ॐ गं गणपतये नमः।
โหลดเพลงรอสายกัมมาเดวาได้ง่ายๆทุกระบบไม่ว่าจะเป็น AIS dtac 2 เพียงแค่คุณกดดอกจัน 123 103 401 63
ตำนานขนมหลดมังกรนะครับหนึ่งเดียวของเมืองไทยที่เป็นตำรับที่ได้รับการถ่ายทอดมาโดยตรงนะครับจากรุ่นสู่รุ่นดื่มน้ำชา อร่อยๆที่นี่ได้ชิมขนมหลดมังกรนำโชคนี้ที่นี่แบบสดๆติดต่อมาที่ ทาลอตคาเฟ่ 025707000 ครับ
เปิดฟ้าท้าดาวกับไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีพยากรณ์ชะตาชีวิต อยากรู้อดีต ปัจจุบัน อนาคต ดูดวง การงาน การเงิน ความรัก ดูลักษณะนิสัยกับอาจารย์บอย ยานเดชในรายการ Yes or No ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา 8 โมงถึง 10 โมงเป็นประจำที่นี่ทางช่อง 8 ทีวีพูดได้
You are watching Yes or No, the Astrology Therapy on TV. Yes or No by Ajahn Boy Yanadej on TV Channel 8.
คุณกำลังรับชม รายการพยากรณ์บำบัดหนึ่งเดียวในประเทศไทย โดยอาจารย์บอย ยานาเดชไพ่ยิปซีพลังจิตสองกรรม กับรายการ Yes or No ทางช่อง 8 ทีวีพูดได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Yes or No กับอาจารย์บอยยานเดชไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดพลังจิตสองกรรมค่ะ ซึ่งพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพฤหัสศุกร์8นาฬิกาถึง 10นาฬิกานั่นเองนะคะ แล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้เดียก็อยู่กับอาจารย์บอยยานเดชค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องเดีย
สวัสดีค่ะอาจารย์บอยยานเดชค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับค่ำคืนเมื่อวานนะคะมีการสวดมันตรามหาบำบัดที่อมเทวไลยนะคะ
ครับ ครับ ก็ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะหลังจากออกจากรายการก็ได้เข้าไปที่โอมเทวาลัยแล้วก็ช่วงเย็นก็มีกิจกรรมสวดมนต์นะครับก็ผู้คนก็เข้ามามากมายเหมือนกันเหมือนทุกๆวันนะครับผม
ค่ะยังไงก็เรียนเชิญคุณผู้ชมค่ะสามารถไปสวดมันตรามหาบำบัดด้วยกันนะคะที่อมเทวไลยกันได้ทุกวันพฤหัสบดีนะคะเริ่มตั้งแต่1ทุ่มนะคะถึง3ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะจบประมาณ24 นาฬิกาประมาณเที่ยงคืน
ประมาณเที่ยงคืนเพราะว่าบางท่านก็เข้าไปblessing
ครับ
ขอพรสนทนากับกูรูจี
ใช่ช่วงแรกๆก็อาจจะ
ค่ะ
ติดฝนก็ช่วงดึกๆก็จะมีคนทยอยหลั่งไหลเข้ามานะครับก็เป็นอย่างนี้ทุกๆวันนะครับ
ยังไงก็เรียนเชิญค่ะแต่หากไม่ว่างวันพฤหัสก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถแวะเวียนไปสักการะองค์เทพกันได้นะคะที่โอมเทวไลยนะคะ
ได้ทุกๆวันเลย
รวมถึงได้ทุกๆวันนะคะตั้งแต่เวลานะคะ 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะคะก็ไปกันได้นอกจากนี้ก็ยังสามารถไปจิบชากาแฟร้อนๆได้ด้วยที่ร้านทาลอตคาเฟ่นั่นเองค่ะตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะปากซอยประเสริฐมนุกิจ
ครับ
11 นั่นเองนะคะจุดสังเกตก็คือตม.ที่ 63 ค่ะอันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะคะสำหรับการสวดมันตรามหาบำบัดเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะคะ
ครับ
เพราะว่าในการสวดมันตรามหาบำบัดต้องบอกคุณผู้ชมเพิ่มนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยไปสวดบอกไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับ
นะคะและสำหรับบางท่านเข้าไปกลัวสวดไม่ได้ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าเราจะมีหนังสือนะคะสำหรับเป็นบทสวดมนต์
มีหนังสือบทสวดมนต์แจกให้แล้วก็จะเรื่องของสิ่งรอบข้างผู้คนที่อยู่เขาก็จะคอยชี้แนะคอยบอก ไปไปมาแล้วก็จะเหมือนกับเราสวดพระพุทธบ้านเรานี่เองนะครับเราก็จะชิน ต่อการฟังเราก็จะสามารถสวดได้เองนะครับ
ค่ะยังไงก็เรียนเชิญนะคะ ค่ะและเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากดูไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดนะคะแบบ yes or no กับอาจารย์บอยยานเดชค่ะสามารถส่ง SMS มาได้เช่นเคยนะคะโดยพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดพร้อมเรื่องที่อยากจะทราบค่ะส่งมานะคะ 4535808 รวมทั้งกดโทรศัพท์มาคุยกันค่ะ 02 942 3319 นั่นเอง
ครับก็สามารถถามได้ทั้งการงานการเงินสุขภาพความรัก่
ค่ะ ใช
บุคคลที่เราอยากจะรู้นะครับเรื่องราวต่างๆก็สามารถเอาระยะเวลามากำหนดทิศทางหรือแนวทางของปัญหาต่างๆให้มันแคบลงที่สุดนะครับอาจารย์ก็จะหาหนทางการปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งใดที่ดีก็จะมีการส่งเสริมมีการเปิดช่องให้มีแนวทางในการ
ใช่
พัฒนาต่อไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะแต่ก่อนอื่นที่จะดูดวงในวันนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของกำไลเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 ค่ะโดยมีชื่อรุ่นว่าเก่งรวยเฮงสมบูรณ์นะคะจัดสร้างโดยกูรูจีดร.ไมล์นะคะตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 ปลุกเสกนะคะ 1 ปี 7 วาระจากประเทศอินเดียนะคะ
ใช่ครับ
ตัวกำไลนี้คะที่เห็นนี่นะคะ ก็คือทำมาจากทองเหลือง
ครับ
ลมดำนะคะ
ครับผม
ลมดำแบบโบราณนั่นเอง ปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะคะ ที่ประเทศอินเดียโดยคณะพราหมณ์ผู้เรืองเวท อย่างเมื่อวานที่ไปญาติธรรมนะคะ ก็จะเห็นว่าหลายท่านเนี่ยใส่กำไลเศรษฐีมหาเฮงกันทั้งนั้นเลย
แทบจะทุกคนเลยนะครับใส่
ค่ะ อย่างวันนี้เดียและอาจารย์บอยเยนเดชก็ใส่มาด้วยนะคะ ก็ เขาเชื่อกันว่าจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทำสิ่งใดกิจการงานใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการค้าขาย ครอบครัวสุขภาพทุกๆด้านเลย
ครับ ครบทุกด้านนะครับพุทธคุณ
นะคะ ก็จะมีการเสริมในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นนะคะ โดยคุณผู้ชมที่สนใจบูชาค่ะ ตอนนี้ราคาบูชาอยู่ที่ 599 บาทค่ะ สามารถโทรมาได้ตลอดเวลานะคะ ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0898761129 ค่ะ 0898761129 นั่นเองค่ะ
จะส่งเสริมเรื่องของสติปัญญาและก็สมาธินะครับให้เรา มีเรื่องของความ มั่นใจเรื่องของสมาธิต่างๆก็สามารถทำให้เรามีการตัดสินใจที่แน่วแน่และมั่นคงนะครับมันก็เรื่องของต่างๆก็จะเกิดเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ และตอนนี้ค่ะมาเริ่มจากการดูไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดพลังจิตสองกรรมนะคะ กับอาจารย์บอยยานเดชกันเลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มจากทาง SMS แรกของวันนี้ค่ะ มาจากคุณชลดานะคะ เกิดวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2522 ค่ะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ
การเงินตอนนี้ของคุณชลดาต้องระมัดระวังนะครับออกไพ่เดวิลนะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของหนี้สินที่เข้ามารุมเร้าตอนนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ถ้าจะต้องลงทุนให้หลีกเลี่ยงการลงทุนสักประมาณช่วง 1-2 สัปดาห์นะครับสถานการณ์เรื่องของการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะมากๆเลยตอนนี้ต้องระมัดระวังอาจารย์จะหาหนทางการปรับเปลี่ยนเรื่องของการเงินให้นะครับ1ใบ
ค่ะ
การเงินตอนนี้ Temperance นะครับบ่งบอกถึงสถานะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยหรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินนะครับถ้าจะมีโครงการก็อาจจะต้องลดสถานะของการลงทุนลง ซอยลงมาเป็นระยะเวลานะครับอย่าไปลงทุนทีเดียวนะครับสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็จะมีโอกาสที่จะจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับตอนนี้ต้องระมัดระวังอาจารย์ให้โนครับ
ค่ะ และ SMS ถัดมาของวันนี้นะคะ มาจากคุณชาญค่ะ เกิดวันพฤหัสบดีที่ 8 ธันวาคม 2523 ค่ะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ
การเงินตอนนี้ออกไพ่ The Chariot นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์เงินค่อนข้างที่จะ ผ่านวิกฤตมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้อาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันแล้วบ่งบอกถึงลักษณะของการวางแผนการจัดแจงระบบการเงินต่างๆก็ดีการจะซื้อของซื้ออะไรก็ดีนะครับตอนนี้ต้องระมัดระวังแต่ The Chariot บ่งบอกถึงลักษณะตอนนี้อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของยานพาหนะนะครับอาจจะมีการบำรุงรักษาก็ดีมีการซื้อมีการจับจ่ายใช้สอยเรื่องนี้ก็ถือว่าเหมาะได้เช่นเดียวกันนะครับการลงทุน The Chariot บ่งบอกถึงลักษณะของการวางแผนที่ดีการมีกลยุทธ์การตลาดที่ดีนะครับเงินก็สามารถที่จะ รักแร่แปรธาตุได้นะครับสถานการณ์ตรงนี้ถือว่าไม่เลวร้ายประมาณ 80% อาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะและ SMS ถัดมานะคะมาจากคุณสันติค่ะเกิดวันพุธที่ 30 มกราคม 2514 ค่ะถามเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะ
ที่อยู่อาศัยออกไพ่ The World นะครับบ่งบอกถึงสถานะที่อยู่อาศัยค่อนข้างที่จะดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะครับถือว่าค้ำคุณให้คุณเรานะครับอยู่แล้วก็จะประสบความสำเร็จมีโชคชะตามีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีถ่ายเทปลอดโปร่งมากๆเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีศาลหรือมีศาลพระภูมิหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านต้องพยายามกราบไหว้สักการะบูชาหรือบอกคนที่บ้านให้เคารพนับถือท่านเยอะๆนะครับเวลาไปมาเราไหว้สถานการณ์ก็จะมีการปกป้องคุ้มครองให้ครอบครัวอยู่อย่างมีความสุขแน่นอน 100% อาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะมีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะคุณฟลุกจากชลบุรีนะคะ
ครับผม
ครับคุณฟลุกสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับมีสิ่งใดอยากสอบถามอาจารย์ครับผม
ก็อยากสอบถามเรื่อง การงานครับการเงินความรักนะครับ
การงานตอนนี้ทำงานแล้วใช่ไหมครับมีงานแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมทำงานแล้วครับ
จะถามว่างานที่ทำอยู่เป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมครับ
ครับผม
การงานตอนนี้ออกไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคลาภนะครับสิ่งแวดล้อมหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดีมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะครับสถานการณ์ค่อนข้างเหมาะนะครับเรื่องของหน้าที่การงานก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับจะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีขึ้นนะครับการเงินนะครับ การเงินตอนนี้ออกไพ่ The High Priestess นะครับสถานการณ์อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยที่ฟุ่มเฟือยสิ่งที่เราไม่ควรจะเสียแล้วก็เสียเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะต้องคิดไตร่ตรองนะครับเรื่องของสถานะของการกู้ยืม
ครับผม ครับ
หนี้ยืมสินอะไรต่างๆเราต้องดูว่ามันมีความจำเป็น มากน้อยแค่ไหนถ้ามันไม่มีความจำเป็นเราก็ต้องตัดออกไปนะครับอย่าไปโลเลลังเลใจกับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับใช้จ่ายแต่สิ่งที่มันมีความจำเป็นเท่านั้นนะครับมันเป็นอารมณ์แค่ชั่วครั้งชั่วคราวไม่ถึงกับขั้นรุนแรงนะครับแต่ถ้าเราจัดการกับเขาได้สถานการณ์จากที่เราจะต้องรับภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมันก็จะน้อยลงนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม แล้วเรื่องความรักล่ะครับ
เรื่องความรักนะครับ
ความรัก
ค่ะ
ตอนนี้ยังโสดอยู่ครับ
ความรักตอนนี้ออกไพ่ The Moon นะครับถือว่าสถานการณ์ที่ครองโสดอยู่ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีคนเข้ามาหลอกล่อเราเรื่องของสถานะเราต้องดูให้ชัดเจนในสิ่งที่เรามองเห็นอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับก็อาจจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือเข้ามาหวังผลประโยชน์กับเรานะครับ
อ๋อ อ๋อ
The Moon ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับตอนนี้เรื่องของความรักไม่ควรจะต้องคิดอะไรทำงานเก็บเงินแล้วก็ครองชีวิตไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับผม
แล้วสิ้นปีครับมีจะได้เนื้อคู่ไหมครับสิ้นปีจะได้
ภายในปีนี้นะครับ
ครับผม
ภายในปีนี้ออกไพ่ The Lover นะครับที่จิตที่อาจารย์ตั้งไว้คือประมาณเดือนพฤศจิกาขึ้นไปถึงธันวานะครับหลังจากพฤศจิกาจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนขึ้นไปนะครับ
โอ้โห
แน่นอนครับ
ครับ
ทำใจสบายๆ The Lover มานี่คืองานเข้านะครับไม่ใช่คนเดียวต้องมีมากกว่า1คนแน่นอน
โอ้โห
นะครับก็ทำใจดีๆแล้วก็พยายามมองเราพยายามตีโจทย์
งานเข้า
The Moon ให้แตกนะครับ The Moon คือเป็นอะไรที่เขาจะปิดบังอำพรางซ่อนเงื่อนคนใดที่ดีคนใดที่ไม่ดีเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับ
อ๋อครับ
สถานการณ์ตรงนั้นเดือนพฤศจิกาเจอแล้วโทรมาหาอาจารย์อีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับยินดีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ค่ะ มาดูต่อนะคะจากทาง SMS ค่ะ มาจากคุณนิดนะคะ เกิดวันอังคารที่ 4 กรกฎาคม 2527 ค่ะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ
การงานตอนนี้ออกไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคลาภนะครับหน้าที่การงานประสบความสำเร็จมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่ดีขึ้นมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้างที่จะดีมีการเกื้อหนุนกันถ้าบ่งบอกถึงลักษณะของการลงทุน Wheel of Fortune ถึงเวลาที่จะสู้ถึงเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองและต้องโชว์ศักยภาพเราให้พร้อมทุกอย่างไม่มีโอกาสไหนที่จะเหมาะเท่า Wheel